อ๋อฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ PloYZaIเอง เห็นอะไรไหมว่า แก้มบวม บวมตรงนี้เลย ไปผ่าฟันคุดมาเมื่อวานนะคะ พูดได้ไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าอ้าปากกว้างไม่ค่อยได้ แล้วก็กินได้แค่โจ๊ก แล้วก็ขนมปังนิ่มๆนะคะ มีฟันคุด4ซี่นะคะ 1 2 3 4 แต่ว่าไปผ่าข้างล่างมา เมื่อวานเนี่ยผ่าข้างล่างแล้วก็ถอนข้างบน เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันแบบออกมาเยอะแล้ว ก็เลยไม่ต้องผ่า ก็ดีใจได้ผ่าแค่ซี่เดียวนะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการผ่าฟันคุด ซึ่งถามว่าเจ็บไหม เจ็บมาก แต่ไม่ได้เจ็บถึงขั้นที่แบบว่าเพื่อนเพื่อนบิ้วมา หรือว่าแอบดูคลิปใน YouTube ไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้น แล้วพลอยก็ <coughs> ตอนนี้ไม่สบายอยู่ด้วย ได้ยามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแก้อักเสบ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อคือฆ่าเชื้อที่แผลด้วย แล้วก็ฆ่าเชื้อในลำคอด้วย เพราะว่าหมอบอกว่าทอนซิลพลอยโตนะคะ แล้วก็ได้วิตามิน B1 มาด้วย เพราะว่าแบบเลือดไม่ค่อยโอเค แล้วก็พวกแบบเหน็บ พวกความชาอะไรเงี้ยมันชา แล้วก็วันนี้ตอนนี้เห็นผมทรงนี้ไหม อันนี้ทำผมตามพี่หลับปุ๋ยนะคะ ดูคลิปพี่หลับปุ๋ยมาก่อนมามอ ก็เลยก่อนมานี่ก็เลยมา แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมาประชุมงานกับเพื่อน เพื่อนกินหนม ดำเชียว
โหโต มากไหมโอ้
<laughs> นะคะ
ไม่ลงนะไม่ลง
แก้มบวมแล้ว โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย